บอกบอกทีมงานบอกตัวเองอยู่ว่า
นี่ครับตลาดกล้วยที่สุดเนาะ
หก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  เราน่าจะเกิดช้ากว่านี้สักประมาณสิบปี สวัสดีน้องตองด้วยนะ
นะครับผมมายางต่อครับยางต่อ
น้องตองนางฟ้า
กล้องกันจนจะพอได้เบาน้ำแหละครับอีพี่หานี่
รู้จักไหม
ยำปากแตกหน่อยพี่เขายำให้หน่อย
ผมรู้จักไม่รู้จักเลย
เอาใส่ไหนใส่ถุงหรือใส่ถ้วย
โอเคนะ ใครที่ขอหมอลำผมนะ
ใส่ถ้วยได้กินไปด้วยเนาะ
เอ้า แสบหลาย
อุ้ยได้โลดบัดนี้พี่น้องค่ะบ่ได้ซื้อแล้วได้กินฟรี
ผมกำลังคิดว่าจริงๆผมจะเอาผักมาเป็นที่นี่เลยเป็นที่ออกก็เลยแบบค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นดีกว่า
ขอบคุณนะคะ ตาย
แต่วันนี้ผมมีทุกแนวให้นะ
ขอถ่ายรูปกับเรื่องของร้านหน่อยเอาเบียร์ออกเนี่ย
ผมมีอะไรหมอลำ มนแคน
ถ่ายรูปให้หน่อย
คุณขอเพลงผมจะเขียน หนึ่งบทเพลงนี้เอาใจวัยรุ่นก็ยังยังรู้ว่าเป็นวัยรุ่นนะวัยรุ่น
คนหลายหลายเนาะครับ คนหลายหลาย โมเมนยังมามายางตลาด
วัยรุ่นที่เพิ่งอกหักอุ้ย
คนมายางตลาดมันหลาย
คนอกหักช่วงนี้นะฮะ
ฝากไว้ก่อน
เอาเดินก่อนเดี๋ยวให้กลับมาเอา
อกหักช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่เจ็บปวดที่สุดของ
นี่การฝากไปยังไง
แม่ค้าให้แล้วก็ฝาก